สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai drive F เจ็ด พี จี ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสกับโลกของรถยนต์ในมุมมองใหม่ ทั้งรีวิวทดสอบขับและวิเคราะห์เทคโนโลยียานยนต์จากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นหนึ่งที่กำลังเป็นกระแส ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่น่าประทับใจและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย รถคันนี้เรียกได้ว่าเป็นการรวมกันของความลงตัวระหว่างความหรูหรา ความแรงและการใช้งานในชีวิตประจำวันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้อย่างทันใจ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงการขับขี่ทางไกล หรือแม้แต่การเดินทางในเมืองที่รถติดเป็นประจำ รถคันนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างราบรื่น ระบบช่วงล่างของรถรุ่นนี้ถูกปรับจูนมาอย่างดี ให้ความนุ่มนวลในขณะขับขี่แต่ยังคงความแน่นหนึบเมื่อเข้าโค้ง ความรู้สึกมั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นถนนขรุขระหรือแม้แต่การขับในช่วงฝนตกหนัก ระบบควบคุมต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับมีความมั่นใจมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากในรถคันนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์ภายนอก ตัวรถออกแบบให้ดูสปอร์ตแต่ยังคงความเป็นผู้ใหญ่ มีความหรูหราและความเรียบง่ายผสมผสานกันอย่างลงตัว ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและปราดเปรียว ในขณะเดียวกันด้านท้ายของรถก็ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันการออกแบบเน้นความสะดวกสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมในการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ลายไม้หรือแถบไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ระบบความบันเทิงภายในรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ใช้งานง่าย และระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของรถรุ่นนี้ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าในการขับรถก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ในด้านของเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งแบบเบนซิน ดีเซล หรือแม้แต่ไฮบริดขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้แต่ละคน รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบให้กำลังสูงและประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์ที่ตอบสนองไวและนุ่มนวล เสริมประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดราคาของรถคันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี หรือระบบความปลอดภัยหากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและในช่วงเวลาพิเศษ รถคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อเรานำรถคันนี้ไปทดสอบขับจริง บอกได้เลยว่าให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถในระดับเดียวกัน การควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ดีเยี่ยม และการเร่งที่ตอบสนองได้รวดเร็ว ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เราประทับใจเป็นอย่างมาก ระบบแอร์แยกอุณหภูมิ ซ้ายขวาช่องชาร์จไฟครบทุกตำแหน่งเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง ที่วางแขนตรงกลางพร้อมที่เก็บของขนาดใหญ่ ถือเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ผู้ผลิตใส่ใจอย่างแท้จริง ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษาก็มีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่สามารถหาได้ง่าย และค่าบำรุงรักษาต่อปีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับสิ่งที่รถมอบให้แก่ผู้ขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถ เปิดปิดระบบต่างๆ ได้จากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือแม้แต่ค้นหาตำแหน่งที่จอดรถ เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาตอบโจทย์ยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถยนต์ที่มากกว่าคำว่า พาหนะ รถคันนี้คือคำตอบไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์สมรรถนะหรือเทคโนโลยีล้ำยุครถคันนี้พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่ให้คุณ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai drive F เจ็ด พี จี ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและการรีวิวแบบเจาะลึกที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ